สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง หลังจากห่างเหินไปโดนครับ เหตุการณ์ในงานเนี่ย พอดี นี่เนี่ยเป็นไปพี่น้อง โทษครับ พังครับ เห็นบ่ได้ แทบเดือน วันนี้ก็มาลองมึงไหมครับ ขึ้นสีขึ้นหน้าจอ ใส่บ่ได้เลยไปมาเบิ่งใหม่มาลองมึงไหมครับ ว่าที่ใส่ได้ทำใดครับ เดี๋ยวพาพี่ป้าน้องมาจับ เงี้ยเบ็ดพี่น้อง ก็จะได้ทำไรดอก เหตุงาน หมูหลานหมูว่าป่าพ่อได้อยู่ได้กินได้พ่อใหญ่มันว่า หาเงี้ยเบิ่งแน่มันว่า ก็จะมาหาจับกิเลสครับ เป็ดเงี้ยลองเบิ่งว่า จะได้ทำใดครับหลังจากฝนตกฝนลงมาแล้วพี่น้องมันขึ้นก็แห้งครับ จับผมหน่อยไปฝากแย่กันได้หลายตัวเติบพี่น้อง เอา ไปหารอมึงกิเลสจะเข้าพี่น้องพอได้เห็ดเงี้ยเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าตัวตาเข้าไปแล้วพี่น้อง รอไปนำกันครับ เขียดมั่วพี่น้อง เอาคือเก่าครับ เห็ดเนี่ยเบ็ดพี่น้องเอ้ย เขียดจมูกน้อยครับ พูดเสียงกิเลสห้องเซี่ยวๆครับ มีกิเลสกินได้นะพี่น้อง อันนี้กิเลสครับ เอาใช่ล่ะ อันนี้กิเลสได้พี่น้องนะอันนี้ตัวเถอะครับ ตัวเถอะปีมันที่ยักษ์ครับ เอาไปกัดสมัยตะกี้หากัดกันพี่น้อง จับว่าหลายหรอกครับเอาจัก ยี่สิบสามสิบตัว พอได้เป็นเนี่ยเบ็ดยังเป็นร่องเบิ่งมือ เหตุงานนำคะแนนไปนะครับส่วนเหตุงานครับ ค่างานแน่ อย่างสุรปะปังหลายแนวพี่น้องเอ้ยครับ ขอน้ำตำปลากับอุดมสมบูรณ์นี่พี่น้อง มีหนามมีหนองอยู่ครับ มันขาดจากเตียงน้ำกันเลย เมื่อคืนนี่บ้านนี่ก็ตกมา แห้งว่าแต่พี่น้องครับ ฟ้ากับพ่อฟ้า ฝนกับพ่อฝนพี่น้องเอ้ยครับ เห็นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะธรรมชาติ เอา เราหากิเลสไปเหมือนกันครับ อันนี้กินได้เลยพี่น้องนะครับอันนี้กินได้ครับ ตัวเถอะครับ น้อยไปจ่อยพี่น้อง เร็วครับกินได้เร็วก็กิเลส ปุ่นยังห้องเซี่ยวๆกันครับ อันนี้ตัวผู้ครับกิเลสครับ ตัวผู้ไม่ติดห้องนะพี่น้องเนาะ ห้อง ห้องให้ตัวแม่มาหาครับ เพื่อจะผสมพันธุ์กันครับ ช่วงนี้ก็ยังช่วง กิเลสผสมพันธุ์แน่ก็ยังกิโปมมันนี่ก็ผสมพันธุ์ครับ ก็ยังตัวเถิกไงตัวผู้นี่ก็ยังตัวเถิกนี่ครับ เพิ่นที่ห้อง ห้องให้ตัวแม่มาหานะพี่น้องเนาะครับ ถ่ายกิโปมนี่ บางเทื่อนี่หัวละสองครับตัวแม่ที่สองตัว ตัวผู้นี่ตัวหนึ่งครับห้องให้มาหา บางเทื่อนี่ตัวผู้มันติดน้อยก็ตัวแม่พี่น้อง ตัวแม่สิหลายก็ตัวผู้ครับ จำเป็นต้องได้เอาคู่สองพี่น้อง เลาะหาไปพอได้เบ็ดเนี่ยเบ็ดครับ หลานเคยหลานชายว่าพอได้กินอยู่ไปพอใหญ่เพิ่นว่าใส่เบ็ด คนละทางบลบือหรือพี่น้องเอ้ยครับเหตุงานน้ำ น้องน้ำหนูน้ำหลงหลานพุ่นละครับ มีการมีงานแน่เขาโทรเอิ้นครับ มาพอใหญ่มาซอยงานแน่เขาก็ว่า บ่หลายครับเอาหลายบ่ได้ เพิ่นว่ามูลลูกมูลหลานว่าบ่รับ คนงานปะนะ บ่รับกรรมกรปะนะรับตั้งแต่ นายจ้างพี่น้อง ผู้ใดก็ทุ สนใจก็ติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเป็นนายจ้างครับ อยากเห็นที่เนินซ่านเห็นบ้านเห็นซอง ต่อเติมยังก็ว่าไปครับ สากกำเบือยันเลื่อนลบพี่น้อง ทีมงานคุณภาพเพิ่นเพิ่นว่า เอาหาเราบังกิเลสครับ เขียดมั่วพี่น้อง ตัวพ่อเนี่ยเป็นดีๆนะครับโอ้ยหลุดมือจ้อย ไหนล่ะ โอ้โหไม่ได้จ้อยครับ มันจะเป็นเนี่ยร้อยเบ็ด ฝนตกลิ้นนี่แห้งกินดีพี่น้องครับเนี่ยร้อยครับ กิเลสแน่เขียดหมูแน่พี่น้อง นี่แหละชีวิตของอีสานครับ หาอยู่หากินกลางค่ำมาขึ้นก็ออกมา เขาเป็นเหตุงานแหละครับ ผู้มีหน้าที่งานการงาน บางคนก็เป็นงานราชการราชการ ต่างคนต่างมีหน้าที่ครับ หาอยู่หากินไปครับพี่น้องเนาะ เอา สู้ๆไปครับ บางเดือนก่อนนั่นบริเวณน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยครับ ไปหอดทางบ้าน ปานทะเลทรายครับขาดไหลกันลงไปครับ แต่ถูกมีเขามีน้ำเลย จากสิอยู่เฮียกินน้ำใดครับ เอา สู้ไปครับ เพิ่นว่าท่วมได้ไหมเสียแล้วเพิ่นว่า ท่วมก็มีโอกาสขึ้นมาได้ครับน้ำท่วม แต่ว่าไฟใหม่นี่หมดเลยเลยพี่น้องนะครับ พี่น้องพอหัวจากพี่น้องพี่น้องเนาะครับ หาเราไปกิเลสพ่อไปเลยไปใส่เบ็ดเป็นเงี้ยเบ็ดครับ แต่ได้พอจัก ยี่สิบสามสิบตัววะปัดมือบอมันขึ้นหลายแท้ ไปรอมันกันเรื่อยๆครับ ครับพี่น้อง อันนี้ตัวแม่ครับ เห็นล่ะ ตัวแม่ในปีกเพื่อติเนียนไหมน้อง ปีกสมมติเป็นยักษ์ครับ ถ้ายินเสียงตัวเถิกห้องถึงตัวผู้ห้องนี่เพื่อที่ไปนะพี่น้องนะครับไปเพื่อขยายพันธุ์ครับไปสมพันธุ์กันครับ นี่ตัวแม่พี่น้อง มามือว่านมือก้อน ออกมาเหลี่ยมหยาบหยาบพี่น้องเอ้ย บังลอยแหละครับหยาน้ำกูแท้ หาไตเกียดหน่อย บังเอิญผมไม่ได้จับครับว่ามัน สิบ่เป็นจังซี่ บัดมาเมื่อนี้มันหายากพี่น้อง เสียงห้องหลายครับแต่มันเป็นป่าหญ้า ตัวใดขึ้นมาถึงหญ้าจะเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้กิโหลนครับ เพิ่นว่าเป็นหยังคือเอิ้นกิโหลนพี่น้อง กิโหลนนี่คือยังบ่ทันออกปีกพี่น้อง แต่ว่าก็จิหลีดแหละครับแต่ว่าบ่ทันออกปีกเอิ้นจิโหลนปะนะ เอาคือเก่าครับ ถ้าออกปีกแล้วมันสิเป็น ถ้าตัวผู้มันสิปีกยักษ์พี่น้อง ถ้าตัวเมียนี่มันสิปีกมันสินิ่มครับสิเนียน บ่คือกันเนาะพี่น้องเด้อครับ หารอบไปเลยครับ เอ้าเสียละ ไปเสียแล้วพี่น้อง เลี้ยวแท้ เว้นซ้ำครับ เต้นเทียเดียวอาลาดกินได้ครับ กินได้มันจะเลี้ยวครับ อ๋อบ่ได้จ่อยพี่น้องเอ้ยปล่อยกินได้สองตัว บ่ได้จักตัวเลย เต้นเร็วครับ พอสิเราจับไปได้ก็บ่ได้ เอากิเลสพี่น้อง นี่ตัวเถอะครับ พี่น้องสังเกตบางปีมันติยักษ์นะพี่น้องนะครับ กิเลสมันจะเอาปีก สีกันครับมันเห็ดปีกโยกกันเลยเห็ดสีกันมันจะออกมาเป็นเสียงครับ อันนี้คือกิเลสครับ หาเราไปเลยครับ เขาเป็นน้องหลังจาก หามาได้จากบางข้าวแล้วไฟกระดับลงดับลงพี่น้องไฟบริชาติครับ ก็จะได้พอได้ใส่หรอครับ จังติดตามมึงว่า ที่มันมามันได้พี่น้องเด้อเอาเงี้ยกิเลสครับ มีเงี้ยกิเลสเงี้ยหวกพี่น้องเงี้ยร้อยครับ เป็นเงี้ยใส่เดือนเป็นเฮาหรือเป็นเงี้ยเสริมพี่น้องครับเป็นเงี้ยลางครับ เงี้ยลางคืออย่าง คือเงี้ยอยู่ใต้น้ำครับ ห่างจากดินประมาณ นิ้วหนึ่งครับ ใส่ให้ติดตีนคู่แท้ ตีนคู่ตีนขั้นนะครับ ครับปลาดุก แต่ว่าถ้าใส่ออกไปห่างจากคู่แท้ไปประมาณ ยี่สิบเซนนี่ที่กินทุกปลาครับแต่ว่าคอยดินลงพื้นให้เงี้ยลงพื้นนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเยื่อหวกมันเงี้ย กิเลสนี่ใส่เงี้ยร้อยครับเงี้ยร้อยกาว่าเขาต้องดึงหญ้าไว้ดีพี่น้องเพื่อว่าบ่ให้กิเลสปีนขึ้นทั้งกกไม้ได้ครับ ถ้ากิเลสปีนขึ้นกกไม้เนี่ยที่บ่มีแนวกินครับ มีแนวเดียวมากินกิเลสของไม้ นกนกครับ นกหากินกลางคืนหรือนก น้ำพี่น้องมันมาพอกินกินตั๊กแตนกินกิเลสแล้วพี่น้องเด้อจะพวกนกกลางคืนนี่ครับ เอา ก็ขอบคุณพี่น้องให้กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ บ่ถิ่มกันบ่ห่างบ่เหินครับ เอาติดตามไปเรื่อยพี่น้องครับ หลังจากนี้ไปก็จะเริ่ม หาอยู่หากินไปแล้วครับเหตุงานเป็นแน่หาอยู่หากินเป็นแน่ครับหลังจากที่ว่ามี อุปสรรคเล็กน้อยนะพี่น้องเนาะครับ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ลาเพียงน้องครับ ต้องคอยติดตามว่าสิมาน้องหมานเด้อพี่น้องเด้อครับใส่เบ็ด เนี่ยร้อยเครื่องเบน เอา ต้องคอยติดตามนะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ลาเพียงน้องครับ สวัสดีครับ